ดีเจ้า สวัสดีปีใหม่เจ้า ยังบ่สายเกินไปนะเจ้าสำหรับปีใหม่ปีนี้ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะเจ้าเพิ่งยืนมาถึงแล้วนะเจ้า อากาศก็หนาวเนาะ <laughs> อย่าลืมนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมใส่เสื้อหนาๆอุ่นๆนะเจ้าแล้วปิดจมูกด้วยนะเจ้าใช้ใช้แม็กปิดจมูกนะเจ้าวันนี้นะเจ้าวันนี้ข้าเจ้าจะมารอเออมาบอกกล่าวเมื่อพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะเจ้าผู้ที่ เกิดนะเจ้าผู้ที่เกิด ฟังนะเจ้า เกิดก่อนวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้านะเจ้า บางคนอาจจะลืมก็ได้ว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยเกิดบ่ได้นะเจ้า <laughs> ข้าเจ้า แต่ข้าเจ้าบ่ลืมนะว่าเจ้าเกิดบ่ได้เจ้าแต่คนเฒ่าอาจจะลืมน้อยหนึ่งเจ้าเนาะอายุห้าสิบเก้าที่จะถึงหกสิบนะเจ้า ยิบบัตรประชาชนมาเจ้านี่เจ้าในกระเป๋าเนี่ยควักออกมาเลย <laughs> มาดูซิว่ากระเป๋าตัวเก่าเนี่ย นี่แหละเจ้าบัตรประจำตัวประชาชน เกิดวันที่ก่อนวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าก่อนนะเจ้าถ้าใครหู้ตัวเกิดก่อน หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยห้านะเจ้า เกิดผู้ที่เกิดก่อน วันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้านะคะ รีบนะคะ ขึ้นทะเบียนตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะเจ้า ก่อนนะเจ้าก่อนวันที่ สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะเจ้าคนที่เกิด ก่อนวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าอย่าลืมมาขึ้นทะเบียนนะเจ้า ขึ้นทะเบียนเพื่อรับเบี้ยยังชีพ ในเดือนถัดไป ของเดือนเกิดนะเจ้า คุณสมบัติก็คือหนึ่งนะเจ้าต้องอาศัยอยู่ ในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือในเขตนั่นๆนะเจ้า สองต้องมีสัญชาติไทยนะเจ้าต้องสัญชาติไทยนะเจ้า สัญชาติไทยโตยนะเจ้าคุณสมบัติสัญชาติไทยนะเจ้า
ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
อย่าลืมนะเจ้า ถ้าไข่หู้ตัวเป็นคนไทยมีบัตรประจำตัวประชาชนต้องเป็นชาติไทยได้ <laughs> เจ้าเชิญนะเจ้าเชิญมาขึ้นทะเบียนนะเจ้าอย่าลืมเตรียมหลักฐานนะเจ้า บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน หน้าบัญชีธนาคาร บ่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงเทพธนาคารธกส หรือว่า ธนาคารอื่น ในเขตท่านที่มี อยู่หรือท่านได้ฝากเงินไว้กับธนาคาร อันอย่างก็ได้นะเจ้าเนาะ ถ้าหากท่านมี บัตรประจำตัวประชาชนเนาะเป็นคนไทย สัญชาติไทยอายุครบ เกิด ก่อนวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ท่านก็สามารถมาขึ้นทะเบียน เพื่อรับเบี้ยยังชีพในเดือนถัดไป ของปีงบประมาณถัดไปนะคะ ยกตัวอย่างท่านที่เกิดเดือนมกราเดือนนี้นะคะ หาก ท่านอายุครบ ท่านจะได้รับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ที่จะได้รับผ่านบัญชีธนาคาร เจ้าต้องผ่านทางบัญชีธนาคารนะเจ้าแต่ตอนนี้นะเจ้าถ้าหากท่านมาขึ้นทะเบียนนะเจ้าขึ้นทะเบียนที่ทางบ้านเฮาก็คือ อ่าณ องค์การบริหารส่วนตำบลสะบ้านเฮานะเจ้า ตำบลสะนะเจ้าจะขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลสะ ที่กองสวัสดิการสังคมองค์การบริหารส่วนตำบลสะนะเจ้าซึ่งท่านจะต้องนำหลักฐานนะเจ้า บัตรประจำตัวประชาชนนะเจ้าฉบับจริงเนาะ ทะเบียนบ้านนะเจ้าแล้วก็ ธนาคารนะเจ้าสมมติสมมติบัญชีธนาคาร ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะได้กรอกข้อมูลของท่านลงในระบบสารสนเทศนะเจ้า เพื่อตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องนะเจ้า แล้วท่านก็จะได้ไม่บ่เสียสิทธิ์นะเจ้าบ่เสียสิทธิ์ในการรับเบี้ยยังชีพ ของปีงบประมาณถัดไปนะเจ้าอย่าลืมนะคะท่านที่เกิด ก่อนวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า อย่าลืมเตรียมหลักฐานบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน บัญชีธนาคารนะคะยื่นต่อเจ้าหน้าที่ ที่ท่านอาศัยอยู่นะคะณเทศบาล อบต.หรือสำนักงานเขตที่ท่านอาศัยนะคะอย่าลืม อย่าลืมควักบัตรมาดูสินะคะว่า ตัวเองอายุห้าสิบเก้าจะถึงหกสิบ เดือนปีหน้า <laughs> ปีหน้าจะถึงหกสิบเนาะปีถัดไปเนี่ยจะถึงหกสิบแล้วนะ ก็มารีบมาขึ้นทะเบียนเพื่อจะได้รับสิทธิประโยชน์จากรัฐนะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีนะเจ้าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ เศรษฐกิจบ่ดีสตางค์เนี่ย หกร้อยเนาะ <laughs> มันก็เป็นเงินเนาะปัจจัย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อบรรเทา ความเดือดร้อนเนาะบรรเทาความเดือดร้อนของเรานะเจ้า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโควิดก็เข้ามานะเจ้า อากาศก็หนาวเย็นนะเจ้าเราต้องมาจับจ่ายใช้สอยนะเจ้าเงินเงินห้าหกร้อยก็สำคัญกับชีวิตของเราอยู่นะเจ้าอย่าลืมนะเจ้า ผู้ที่เป็นสัญชาติไทยนะเจ้าเนาะมาขึ้นทะเบียนได้ตั้งตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่สามสิบกันยายนนะเจ้าอย่าลืมนะเจ้า พลาดโอกาสมาได้นะเจ้าเดี๋ยวตกหล่นนะเจ้าตกหล่นจะยุ่งคำละ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ตังตามที่เรา กำหนดไว้ในระยะเวลาที่กำหนดนะเจ้าในระยะเวลาที่กำหนดนะคะรีบมาขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือน ถัดไปของปีงบประมาณถัดไปนะคะ ไม่ใช่ขึ้นแล้วจะได้ทันทีนะคะ กรณีที่ย้ายที่อยู่นะจ๊ะ ใครที่ย้ายที่อยู่นะจ๊ะกรณีที่รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้ว ย้ายที่อยู่ก็รีบแจ้งเนาะแจ้งขึ้นทะเบียน ที่ท่านย้ายไปอยู่ใหม่นะเจ้าถ้าหากท่านใดดีว่าย้ายจากเชียงคำมานะเจ้าจะมาอยู่เชียงม่วนเนาะในเขตพื้นที่อบต.สะกะลีมาแจ้งที่กองสวัสดิการสังคมนะเจ้า องค์การบริหารส่วนตำบลสะนะเจ้าว่าจะเนี้ยจะใดนะเจ้า ก็มาติดต่อขึ้นทะเบียนนะเจ้าเพื่อจะได้ รับ สิทธิประโยชน์ ตามที่เราได้รับนะเจ้าเพื่อจะได้บ่เสียสิทธิ์นะเจ้าซึ่งอาจจะบ่เข้าใจเนาะ วันนี้ก็มีรายหนึ่งนะเจ้าเนาะมาจาก เมืองงาวนะเจ้า ซึ่งมาขึ้นทะเบียนเมื่อเมื่อพฤศจิกายนนะเจ้าเนาะแต่ตอนที่ ย้ายมาก็บ่ได้มาขึ้นทะเบียนก็เสียสิทธิ์ไปสองเดือนนะเจ้าก็เสียโอกาสนะเจ้ายกตัวอย่างนะคะย้ายมาจากที่อื่น แต่ไม่ได้ไปแจ้งนะนี่คือผลประโยชน์ของเราเราต้องไปแจ้งนะคะ อย่าลืมนะคะถือบัตรประชาชนนะคะคนไทยต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน <laughs> สำหรับผู้สูงอายุนะคะแต่สำหรับผู้พิการนะคะ ตอนนี้ผู้พิการท่านใดที่ ไม่เป็นพิการนะคะแต่ ป่วย พิการเคลื่อนไหวเนาะ อยากทราบว่าเออตัวเองพิการหรือเปล่าก็ไปที่โรงพยาบาลนะคะสำหรับเชียงม่วนนะจ๊ะ โรงพยาบาลเชียงม่วนสามารถออกบัตรหนังสือรับรองความพิการให้ได้ พิการเคลื่อนไหวนะคะโรงพยาบาลเชียงม่วนนะเจ้าโรงพยาบาลเชียงม่วนนะเจ้า ถ้าใครพิการเนาะคิดว่าตัวเองพิการก็ไปโรงพยาบาลเชียงม่วนคุณหมอจะออกหนังสือรับรองความพิการให้แล้วเซตตั้งกับน้ำรักฐานมาที่อบตนะเจ้า รับฐานหนังสือรับรองนะเจ้าแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน รูปถ่ายหนึ่งนิ้วนะเจ้าหนึ่งริ้วสองสองรูปนะเจ้ามายื่นที่กองสวัสดิการสังคมองค์การบริหารส่วนตำบลสะนะเจ้า แล้วจากนั้น เราก็จะ ส่งต่อไปที่สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยาที่ห้องพพมจนะเจ้าจึงย่อพมจนะเจ้าจากนั้นก็จะออกบัตรประจำตัวประชาชนให้นะเจ้ามัน ประจำตัวคนพิการเจ้า <laughs> มันเหมือนเหมือนกับประจำตัวประชาชนนั่นแหละเจ้ามันมันเหมือนกันเลยเจ้าคล้ายๆแต่มันจะมีแถบแตกต่างกันคือข้างบนนี่นะเจ้าเนาะ อ่าตรงนี้เจ้าถ้าหากใครว่าพิการทางต้องหูและสายตาก็ ไปที่โรงพยาบาลเชียงคำ โรงพยาบาลพะเยานะเจ้าแต่ก่อนจะไปก็ อ่า ขอความกรุณาไปที่โรงพยาบาลเชียงม่วนก่อนนะเจ้าเนาะเพื่อให้ ทางคุณหมอเป็นนัดเนาะนัดหมายทางโรงพยาบาลติดต่อโรงพยาบาลก่อน เพื่อจะได้บ่เสียเวลานะเจ้าเสียเวลาไปปิกไปปิกมานะคะเพื่อไม่ได้เสียเวลาท่านที่ จะเข้าไปโรงพยาบาลนะคะ รีบติดต่อคุณหมอให้คุณหมอดูก่อนว่าโรงพยาบาลพะเยาโรงพยาบาลเชียงคำ คุณหมอว่างวันไหนจะเข้าไปตรวจวันไหนนะคะให้หมอนัดให้ก่อนก็ได้นะคะจะต้องไม่ได้เสียเวลานะคะไปเสียเวลาค่าน้ำมันรถก็แพงนะคะ เศรษฐกิจก็บ่ดีนะเจ้าเนาะ <laughs> อย่าลืมนะเจ้าอย่าลืมนะเจ้าลืมมาขึ้นทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุนะเจ้า ขึ้นทะเบียนที่กองสวัสดิการองค์การบริหารส่วนตำบลสระเนออย่าลืมนะเจ้า แต่สำหรับท่านที่อยู่เขตพื้นที่อื่นนะคะถ้าหากท่านทราบ ไม่ทราบตอนนี้ได้รับชมอยู่ก็สามารถโทรติดต่อมาได้นะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะโทรมาเลย ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง สาม เก้า เก้า หก เก้า อย่าลืมนะคะด้วยความห่วงใยนะจ๊ะ ติดต่อราชการทุกหน่วยงานอย่าลืม ใช้แมสเนาะปิดจมูก ล้างมือด้วยเจล เจลนะคะเจล ล้างมือทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกครั้งจับเรา ไปโรงพยาบาล จับเราหรือติดต่อราชการทุกหน่วยงานนะคะเจลล้างมือปิดแมสปิดจมูกป้องกันโควิดช่วงนี้นะคะอากาศหนาวเย็นก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆอุ่นๆสำหรับผู้สูงอายุมาติดต่อราชการก็ใส่แมสด้วย ใส่หมวกอุ่นๆนะคะมาติดต่อได้นะคะ ถ้าหากท่านสงสัยก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะณกองสวัสดิการสังคมสายตรงผอ.กองสวัสดิการสังคม ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง สาม เก้า เก้า หก เก้า ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า